ขั้นตอนสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าด้วยนะครับ ครับหลังจาก สร้างดอกกุญแจดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งกุญแจสำรองหนึ่งดอกนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ หลังจากทำดอกกุญแจเสร็จนะครับ รีโมทยังกดไม่ได้นะครับ เนื่องจากกุญแจสองดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนกุญแจ immo นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับบิด on หน้าปัดนะครับ สังเกตนะครับ รูปดอกกุญแจสี เขียวนะครับ
Bluetooth mode.
จะกระพริบขึ้นมานะครับ ถ้ารูปดอกกุญแจสีเขียวกระพริบแบบนี้รถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ เวลาสตาร์ทจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ติดนะครับ เนื่องจากติดระบบ immo นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immo นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอขึ้นว่า complete นะครับสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบระบบรีโมทก่อนเลยนะครับ รีโมทนะครับ ของแท้ตรงรุ่นนะครับ ล็อกนะครับ เปิดนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ รูปดอกกุญแจสีเขียวที่เคยกระพริบก็ดับลง ทันทีนะครับ
Bluetooth mode.
สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ คันนี้ ทำการ
Bluetooth mode.
รีเซ็ต ระบบกุญแจ immobilizer ให้ลูกค้าใหม่นะครับ กุญแจเก่าที่ทำหายไปจะนำกลับมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทไม่ได้อีกนะครับ จะใช้ได้เฉพาะกุญแจสองดอกที่ทำขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะครับ ทดสอบกุญแจสำรองนะครับ ทดสอบนะครับ กุญแจสำรองก็สตาร์ทได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาทำไม่ นานนะครับ
Bluetooth mode.
ระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda นะครับ ทำกุญแจรถหายนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้าน ฟรีค่าเดินทางนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อก เปิด